สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ ตอนนี้ยายอยู่ตรงดงกระเจี๊ยบบ้านเราค่ะ ดินตรงนี้ยายก็หมักด้วยขี้วัว หมักไว้นานเลย แล้วเราก็ปลูกโน่นปลูกนี่ หลังสุดก็มาหว่าน เมล็ดกระเจี๊ยบเนี่ยที่เราซื้อพันธุ์มาเนี่ย มันเป็นกระเจี๊ยบพันธุ์เกษตรใหญ่ค่ะ ใหญ่หวานมากๆ อยากจะแนะนำตอนแรกว่าเป็นกระเจี๊ยบญี่ปุ่นที่ยายมีอยู่เนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ปลูกนะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ หวานแล้วก็อันนี้ก็หวานเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นกระเจี๊ยบไทยเล็กๆ หวานสู้ไม่ได้นะคะ พันธุ์ใหญ่นี่ดี อันนี้ที่ยายไม่ได้เก็บพันธุ์มัน ไม่ได้เก็บลูกมันเนี่ย เพราะว่า เก็บไม่ทันด้วย แล้วก็เลยก็ไว้ทำพันธุ์ดีกว่า เผื่อไว้แจกค่ะพามาดูนะ ดูที่เยอะแยะดกไปหมด แต่วันนี้จะเก็บนะ หลานตัวเล็กๆชอบค่ะ หลานตัวเล็กๆชอบ นะ มันเป็นพรีไบโอติกค่ะนะ มีสารเป็นอาหารของ จุลินทรีย์ดีเนี่ยค่ะ ภายในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ลำไส้เนี่ยค่ะ กินแล้วมันถ่ายคล่องดีเลย เห็นไหมคะ นี่นะ ฝักใหญ่มากๆเลย อยากจะให้เปรียบเทียบว่าใหญ่กว่าฝ่ามือซะอีกเนี่ย สูงใหญ่มากเลย ยาวเนี่ยค่ะ นะ เดี๋ยวยายจะมาตัดอันไหนที่ตัดได้ อันไหนแก่แล้วเนี่ยจับดูแข็งแข็งแก่อย่างนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ไว้ทำพันธุ์ อันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ นะ อันนี้ก็ ไม่ได้ละ แต่อันเนี้ยใหญ่ก็จริงได้ มันยังนิ่มอยู่ตรงนี้เห็นไหม มองเห็นไหมคะเนี่ย ยังนิ่ม ยังนิ่ม เดี๋ยวมาตัด ดึงไม่ได้ ดึงมันจะมี เขาเรียกว่ามีเสี้ยน ดึงยาก มันไม่ค่อยหลุด เราก็ต้องใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้มาตัดนะคะ เนี่ยพามาดู เนี่ย แค่เราหมักดินด้วยขี้วัวไว้นานนะ เราก็แทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมาก นานๆครั้งยายก็จะเอา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมารดราดค่ะ รดราดนะ ซึ่งเราทำไว้เยอะนู่นน่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเยอะเลย ทำไว้เยอะ นะ ยังไม่ได้จัดเป็นระบบนะคะ เนี่ย ดอกสวยด้วยค่ะ ดีมากๆ พามา ชื่นชม ปลูกไม่ยากเลย กระเจี๊ยบเนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบเขียว บางคนเรียกกระเจี๊ยบขาว นะ แต่ไม่ใช่กระเจี๊ยบแดงนะ เนี่ยค่ะ แต่เขาบอกมันก็มีสีม่วงด้วยนะ ยายเคยซื้อมาแต่ไม่ติด เดี๋ยววันหลังเจอพันธุ์ซื้อมาดีกว่า มาปลูก นะ เพราะที่เราพอมีให้หว่าน เนี่ยเยอะแยะไปหมดนะรอบบ้าน นะ ยิ่งได้ฝนมาก็ยิ่งงาม เนี่ยพามาชื่นชมกันค่ะ ปลูกกันนะคะ ไม่ยาก ถ้าใครสนใจเดี๋ยวฝัก พร้อมแจกได้เลยนะคะ เอาซองติดสแตมมาให้ยาย ยายก็จะส่งไปให้ นะ เพราะเบาๆน่าจะส่งเป็นซองธรรมดาได้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้แก่ก่อนนะคะ แก่แล้วฝักมันก็จะเป็นสีน้ำตาล นี่งามจริงๆเลยอ่ะ กระเจี๊ยบพรีไบโอติกดีต่อสุขภาพมากเลย เนี่ยเอาไปลวกนะ จิ้มน้ำพริกไปผัดไข่ บางคนเอาไปแกงส้ม ไปต้มจืด ดีทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เห็นไหมดู เดี๋ยวยายให้ดูเป็นภาพไกลดูว่ามีประมาณทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ก็10กว่าต้นค่ะ10กว่าต้น10กว่าต้นนะนี่ไกลๆสวย สวยไหมสวยไหมคะมาปลูกกันนะคะ มาปลูกกระเจี๊ยบมีประโยชน์ ปลอดสารพิษ ดีต่อสุขภาพ เพิ่มพรีไบโอติกค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ